กินไม่ได้อันเม็ดมันปลาไม่กินนะเนี่ย
มันมามันหนังเอียดไง
อืม
แมวนี่ตุ่มตุ่มตุ่มเลยแต่ว่า
ตุ่มละไหม
ตุ่มแล้วอันแหละแต่ว่า
ตุ่มเลย
ตุ่มแล้วมันดูจัด
นี่น้องเดินที่
ไอ้รถครับลำคาญกว่าเอาไอ้รถไปที่เดียวหมดแล้ว
ไอ้รถก็ชัด
นั่นนั่นเดี๋ยวมันนั่นนะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
เออมันก็ขาหักอ่ะ
นั่นแหละอย่าไปตีมันอย่าไปโลกให้ตีมัน
มันห้อยอ่ะลุง
ตายมันก็ลองอยู่กี่บ้าง
แต่ว่าสีสวยจัง
สวย
ไม่รู้ใกล้ตี
โอ้หอยว่าลังเลี่ยมเลยนี่ปอปลาตองแมวจ้าปุโต
เออ อะโดยเวียดนาจริงไหมเอ้ยแม่
อืม
ไม่รู้ใกล้ตี
ไม่เดี๋ยวเดินมันขาหักเลยมันห้อยอ่ะ
อืมจ้าหอยฮะเนี่ยมายกคนในปากไล่รถไปคาบมา
โอ้ยว่ะ
เออเดี๋ยวเห็นดูอ่ะ
เห็นไหม ดูฉันปลาลองมันบอกว่าถือโจ้ฉัน
เอ้ย
อืมป้าโอ้ย
อืม ข้าห้อยจริงกันแหละลุง
ก้าโอ้ย
น่าจะหักอ่ะอ้อยหวานอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยแน่
น้อง
แน่
ในปลาลองจับเลยที่ปลา
แน่ จับสิ
แต่ว่าข้ามันบวมๆนะที่ตีนข้างหลังงั้น
มาดิมา
มันดูอย่าลุงเอาว่าให้กินกัน ความที่เหนื่อยเหนื่อยถึงกันกินเนี่ยต้องทำเม็ดเดียวกลวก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 เห็นไหม
มันเอียดอยู่เลยไง เออมันเดินหลักค้าเบิร์นเออเออ
นั่นแหละก็
ไอ้ไอ้ไอ้ดูเลยเห็นไหม
มันแหละนาวา โอ้ย พอดีเราเช้าอาชีพาแมวตัวนึงตาอีบอดแล้วมันกันไปหาหมอ
อืมอืมอืม
หน้าทุกเอามันไปกันหลาตอนเช้า
เอามันไปกันเอามันไปกันเอามันไปกันเฮ้ยแมวชาดูเลยล่ะ
หรือละก้า
อยู่กับปลากับเมอ
ถ้าเลี้ยงไม่เป็น
ปลาก็เลี้ยงไม่เป็น
อืมอืมอืม
เออลม แล้วไอ้รถมันไปคาบมาแต่ไหนไอ้รถที่ชัดประจำเลย่นี่
ใช ไอ้รถเป็นอะเป็นอะรักของไอ้รถแล้วนี่เกี่ยวเห็นลูกแมวเห็นลูกไข่ตรงไหนเกือบกับมัน
มันเอามาจากลูกแมวมันรักลูกแมวมันวก
มันหลอกมันรักกับลูกแมวแต่
เออ
มันวกแมวใหญ่ไงครับ
แมวเยอะอย่างมากมันกวาดตายชัด อีโมเม่ทุกวันนี้มันยังแม่อยู่ยนเกี่ยว
มัน มันมันรักมันรักลูกแมวแต่ว่าเว้ยลำบากอยู่ที่ห้อย
อืม มันรักแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
กี่ตัวแล้วที่เอาไปเลี้ยงก็ไปรถนี่
มันไม่กวาดเลยลูกแมวมันเอามาจาก
เออมันหลักจริงไง
มันกวาด มันหลักมันหลักมันเลี่ยหรอกเออมันเดี๋ยวผ้ามันเลี้ยงมันดูแลเนี่ยื
อ ม อืมบ้านป้าก็ไม่เลี้ยงแมวเลยนอกจากไอ้รถไก่หมูมี่ เอ้ย
ไม่เอามาไม่ได้ ปลาไปเห็นแมวที่ปลาไปนั่งเล่นไพ่จะไม่ปลาเห็นแมวก็ท่องตัวตัวนึงอันบายใจจำมันแล้วสวยอ๋อแมววันทั้งวันปีทั้งปีคือไม่ลองนะใต้กินเลยจ้ะ
อืม กิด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 
เออคิดโอ้ซึ่งอันนี้จามันนอน หนวดนะหนวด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 ซึ่งไอ้ตัวนุ่งซีสวัสดิ์ถ้าเอาไว้รถขวดตายปลาก็ปลาข้อก็เหลวก็ให้แต่ปลาแม่เอามาเลยปลาที่ข้อไปเห็นว่าสวยนะซึ่งก็ไม่ให้เขาให้ได้ละกับปลา
อยู่ซะนะ อืมใช่ เลี้ยง
แต่เอามาไม่ได้เอามารถแม่ข้าบ้านยกเป็นลูกแมวอย่างเดียวนี่
อย่างนี้อย่างว่าเราแม่ข้าว่า
เลี้ยง
แมวเยอะรถแม่ข้าบ้านเลย
เลี้ยงแมวเลี้ยงนกความตัวอย่างเดียวไม่ได้
อืมอืมรถกวาดตายชาติรถแม่ข้าบ้าน
เอ อ ไปน้องไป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 อยู่กับแม่แล้วกันนั่น
ยังดูฉันไอ้แต่ว่ากว่าแล้วห่านข้าวเลยเรา
กี่ตัวแล้วกูกับไอ้รถนี่ว่าเอาไอ้รถไปเลี้ยงเองวะไอ้รถมึง
ป้าปนี้ ไปเลยเดี๋ยวมันหลอดไปเลย
ไหนไปไหนแล้วไอ้รถ
เอาไปเลยเอารถยุบไปแล้ว
ก็วีรกรรมซัดกับไป
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะแล้วเดี๋ยวห้าลาเลยเดี๋ยวห้าลาเดี๋ยวจะพลาดลาเลย
มันน่าเลย
อื
ตัวน้อยดอนตายเลยล่ะ น้ำมันลงเลยตรงไหนตรงไหน